สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาไปเยี่ยมชมสวนเมลอนด้วยครับ ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะก็กำลังจะไปที่กับช่อง
ค่ะ
ลูกเกษตร
ลูกเกษตร วันนี้มาอะไร
มา
พามาดูสวนเมลอน
เมลอน
ศรัณยาฟาร์ม
เดินจากตามนั่นเจ้าของอยู่ตรงนั้น
ครับไม่หวานไม่เอาตังค์ครับ
บ่หวาน บ่หวานบ่เอาเงินเพิ่นว่า
ไม่หวานไม่เอาตังค์ครับมันจะบาปครับ
มาโยนใส่หัวโล้นเฒ่าแก่ได้เลยเพิ่นว่า
ได้เลยครับ ไม่หวานไม่เอาตังค์ครับ ไม่คิดตังค์ครับ เป็นเมลอนที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับ
ไม่
ไม่ใช้ยากำจัดแมลงนะครับ
บ่ใส่ สารเคมีเด้อค่ะพี่น้อง
ไม่ใช้
อาจจะยัง
สมุนไพรกำจัดแมลงครับ
สมุนไพรไม่ปลอดภัยมากเลยนะคะ ไม่